ห้าราศีที่มีโชคมีลาภจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็มี ในช่วงของเดือนมีนาในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมีนานี้ห้าราศีที่ดวงดีดวงเด่นนั้น ท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง เราก็เข้ามารับฟังกันก่อนสิว่าภายในช่วงห้าราศีนี้จะมีราศีอะไรและจะมีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่าในช่วงนี้สำหรับราศีที่ห้าที่เราจะกล่าวนั้นก็คือ ราศีเมษท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงของเดือน มีนานี้นั้นดวงชะตาของท่านย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เราก็มารับฟังกันก่อนถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในระหว่างวันที่สิบสามของเดือนเมษายนไปถึงวันที่สิบสี่ของเดือน พฤษภาคมนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่ทราบวันเดือนปีเกิดที่แท้จริงท่านก็สามารถเข้ามารับฟังได้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ดวงของท่านนั้นในช่วงนี้ถือว่าการงานนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำงานอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอย่างมากมาย การงานถือว่าท่านไปได้รอดท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทางนั้นไม่ว่าจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายหรือจะลงทุนในด้านของเกษตรกรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านทางนั้นการลงทุนจะไม่เสียเปล่า ท่านนึกคิดทำอะไรก็ท่านรีบทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลดีกับตัวของท่านลงทุนมาแล้วท่านจะมีโชคมีลาภจะได้จะได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอีกในช่วงของเดือนมีนาในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีเมษนั้นจะมีจุดยืนที่ดีในช่วงนี้เรียกว่าการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองชาวราศีเมษก็จะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้เงินทองของท่านจะมีสะพรั่ง เข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาบางคนนั้น ไปทำงานนอกสถานที่หรือว่าไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน อันนี้ก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาจุนเจือครอบครัวของท่านให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินชาวราศีเมษจะไม่เดือดร้อนการเงินการทองนั้นจะมีจับจ่ายใช้สอยท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างก็ไม่เป็นไร ท่านก็จะมีรายจ่ายและก็จะมีรายรับสลับกันไปถือว่าเงินหมุนเวียนเข้าออกในช่วงของเดือนมีนานี้ก็จะมีความที่เรียกว่าโปร่งใสท่านทำอะไรก็ไม่ติดขัดทางนั้นนี่ก็คือราศีที่ห้าของราศีเมษ ต่อมาเรามาดูราศีที่สี่กันบ้างว่าเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนเราก็จัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่สี่ท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่สิบห้า ของเดือนมีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสอง ของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีมีนท่านใดที่ ได้รับรู้ว่าเกิดอยู่ในช่วงนี้ก็เข้ามาดูและก็มาฟังดวงของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันหรือบ้าง ถ้าหากว่าท่านใดจำหรือว่าไม่รู้วันเดือนปีเกิดท่านก็สามารถเข้ามารับฟังได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นั้นเข้ามารับฟังกันก่อนว่าดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความใคร่อันนี้ท่านต้องเข้าใจกันให้ดีท่านจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งในเรื่องของความคิดเห็นและความที่เรียกว่าระแวงหรือว่าอาจจะไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันความรักของท่านในช่วงของเดือนมีนาคมนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางคู่อาจจะมีการทะเลาะและบางคู่นั้นอาจจะมีการเลิกลากันได้ ในเรื่องของความรักในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินได้ง่ายหาเงินได้เก่งท่านเป็นคนมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรทำอะไรชาวราศีมีนนั้นก็จะได้ เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำท่านเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินได้เก่งไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครการเงินการทองนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันชาวราศีมีนในช่วงของเดือนมีนาในช่วงนี้การงานของท่านนั้นก็จะมีความสำเร็จท่านทำงานอะไรจะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เสมอชาวราศีมีนนั้นนับว่าเป็นโชคเป็นลาภเป็นโอกาสทองของท่าน ท่านทำงานอะไรก็ย่อมมีคนคอยช่วยเหลือและมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินก็ดีการงานก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่าน นั่นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็ไม่มีความเดือดร้อนอะไรทำอะไรก็ไม่มีคู่แข่งท่านจะขายอะไรก็ขายดิบขายดีเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านทางนั้น นี่ก็คือราศีมีนที่อยู่อันดับที่สี่ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ต่อมาเรามาดูอันดับที่สามกันบ้างนั่นก็คือราศีกุม ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่สิบสามของเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สิบสี่ของเดือนมีนาคมนี้นั่นก็เข้ามารับฟังดูดวงของท่านว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันหรือบ้าง บ้างหรือไม่แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่ทราบไม่รู้วันเดือนปีเกิด แต่ท่านรู้ว่าท่านอยู่ในราศีกุมก็เข้ามารับฟังได้ในช่วงนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบสาม หรือว่าสิบสี่ในช่วงนี้จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนนั้นจะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินการงานของท่านนั้นก็จะมีงานที่ดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านชาวราศีกุมนั้นจะได้รับงานที่มีความดีและมีประสิทธิภาพงานของท่านที่ทำก็เป็นงานที่ยั่งยืนถาวรทำแล้วจะมีคุณภาพดีทำแล้วจะมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากในเรื่องของการทำมาหากินนั้นถือว่าชาวราศีกุมจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้น ในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการงานนั้นงานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดีและมีโชคมีลาภทำแล้วตัวท่านจะมีชื่อเสียงอีกต่างหากชาวราศีกุมนั้นในเรื่องของการงานนั้นมีความสำเร็จอย่างสูงในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้จะมีการใช้จ่ายอยู่มากกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วแต่ชาวราศีกุมก็มีรายจ่ายแต่ท่านก็มีรายรับสลับเปลี่ยนกันไปในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการทอง ชาวราศีกุมก็จะไม่เดือดร้อนแต่บางครั้งท่านก็จะต้องจ่ายมากกว่ารายรับก็มีแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในเรื่องของการเงินการทองท่านมีอยู่แล้วในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ท่านลองดูใน ในที่ท่านลองนี้ก็ขอให้ท่านลองหาเลขใกล้ๆตัวของท่านไม่ต้องไปหาไกลหาตามทะเบียนบ้านหรือทะเบียนรถของเราก็ได้อาจจะเป็นโชคเป็นลาภอย่างใหญ่หลวงในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นจะประสบกับความสำเร็จและเจอสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ต่อมาเรามาดูอันดับที่สองบ้างในช่วงนี้ว่าเป็นราศีอะไร ราศีที่สองนั้นก็คือราศีมังกร ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงของวันที่ สิบห้า ของเดือนมกราคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง ของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเข้ามาดูดวงชะตาของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่รู้หรือว่าไม่ทราบ ก็เข้ามารับฟังได้ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรนับว่าในช่วงของเดือนมีนานี้ดวงของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายในเรื่องของการงานการเงินอีกกระทั่งโชคลาภในช่วงนี้จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองดูได้ให้ท่านลองดูถ้าหากว่าท่านขวัญเห็นอะไรหรือว่า ท่านไปเจอเจออะไรก็ให้ลองตีเป็นตัวเลขมาได้ท่านจะมีโชคมีลาภเพราะฉะนั้นให้ท่านลองดูแต่อย่าให้มากนักการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถือว่าเป็นการที่เรียกว่าเราเล่นกันสนุกสนานอย่าไปเอาจริงเอาจังเพราะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี้มันไม่แน่นอนถ้าหากว่าจะให้แน่นอนต้องทำงานต้องขยันอันนี้จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมีนานี้นั้นดวงของท่านนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินการงานก็ถือว่าดีท่านทำงานอะไรในช่วงนี้จะมีคนยกย่องและมีคนสรรเสริญท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้นถ้าหากว่าท่านจะเอ่ยปากขอร้องเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูในในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ถือว่าท่านจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของสุขภาพพรานามัยท่านก็จะมีโอกาสที่ดีเรียกว่าภูมิต้านทานท่านเกิดมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีบ้างก็เล็กๆน้อยๆในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องอาจจะมีเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร เรามาดูราศีที่หนึ่งกันบ้างว่าเป็นราศีอะไรในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เราก็ยกให้กับชาวราศีธนูในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในระหว่างวันที่สิบหกของเดือนธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่ของเดือนมกราคมนี้นั่นท่านใดเกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่าเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าท่านใดไม่รู้หรือว่าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดที่แท้จริงก็สามารถเข้ามารับฟังได้ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนู เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านจะต้องออกนอกพื้นที่ไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานนั้นถือว่างานของท่านจะดีจะมีโชคมีลาภมีคนให้การสนับสนุนท่านอีกมากมายรวมถึงในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้เกียรติและให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้การงานจะดำเนินไปได้ด้วยดีท่านจะติดต่ออะไรทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงทำแล้วจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกต่างหากในวันต่อไปในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนถึงท่านจะทำงานหนักงานเหนื่อยก็ไม่เป็นไรอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกก็ได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายท่านจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินก้อน ในช่วงของเดือนต่อๆไปนี้ดวงของท่านจะดีจะมีโชคมีลาภทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้รู้สึกว่าตัวของท่านจะดีจะแลดูดีมีเสน่ห์พูดจาอะไรมีคนคอยให้กำลังใจมีคนนับหน้าถือตาแต่ขออย่างเดียวอย่าเจ้าชู้ตาว่าเจ้าท่านเจ้าชู้จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นวุ่นวายได้จะทำให้เดือดร้อนทีหลังเพราะฉะนั้นในท่านใจเย็นๆอย่าเจ้าชู้หรือว่าอย่าวู่วามในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้หยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้จงโชคดีกันทุกคน สำหรับทั้งห้าราศีที่เราได้กล่าวมานี้นั้นก็ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดี